แมว
กระโดด
อ้าวพี่เปิ้ลไม่รู้เรื่องพี่เปิ้ลยังช่วย
ไม่ใช่
กูว่าต้องมีหักมุมเรื่องเนี้ย
ไปแป๊บ
ต้องมีหัก
ไปแป๊บนึงนะ
เออ
หยุดไปแป๊บนึงไอ้เฮ้ยสั่งนะดำเขามาหลอกกูแล้วอ่ะ สั่งนะดำเขามาหลอกกูแล้วเอ๊ะเตรียมคุมโปงอยู่แบบเนี้ย
อะไรอะไร
สั่งก็คือคนตายไปแล้วอ่ะคนตายไปแล้วเขาจะเรียกสั่งไงเหี้ยสั่งนะดำ
เรียก
จะปิดทำไมล่ะครับ
สั่งนะดำตายไอ้
อ๋อผ้าห่มผ้าห่ม
ผ้าห่ม
ผ้าห่ม
เออ
นี่คือฉากผ้าห่มผ้าห่ม
มีรีวิวประกอบมีรีวิวประกอบ
ผ้าห่มนะครับ
สั่งนะดำมาหลอกกูแล้วอ่ะ
เออ
กระโดดลงมาจากหลังคาเสียงหนึ่งตุ๊บ
ไก่ไอ้เหี้ย ไก่พี่หลัง
ไก่ขัน ไอ้
เบอร์อะไร เบอร์อะไร ไม่มี ขายแดกมั้ง ขายแดง อืม
หลับเป็นตาย
อ้าวอยู่นี่นี่เองค่ะ ขอสั่งใคร
เอาหายเนี่ย
ช่วยหน่อยดีไม่มีใครโทรมาตอนคืน
964
น่ากลัวใช่ไหมไง ช่วยด้วย เนี่ยของแท้ ช่วยด้วย
เช้าแล้ว
เช้าเลยครับเนี่ย ตอนนี้ก็จะไม่การตื่นแต่เช้าครับอากาศดีมากเลยเดี๋ยวเราไว้คุยกันเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันต่อ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันด้านนอกนะครับขอเวลาส่วนตัวสักครู่
ล้างหน้าแปรงฟันหรือยัง
เรียบอ๋อล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อยครับเดี๋ยวขอไปเซ็ตผมนิดนึง
อ๋อยังไม่หล่อใช่ไหมคะ
ยังไม่พอเดี๋ยวดูตาม
ดูสองคนนี้นะคะ เมื่อคืนเขากลัวผีมาก นอนไม่ได้ค่ะต้องสลับห้องค่ะ หลอนนะหลอนเอง
มันรู้ว่าเจ้าที่นู่นโทรมา ไอ้ตรงเช้าของมันน่ะมันไม่มีหรอกหายถึงว่าหายทำงานก็หาย
อืม
เนี่ยขอคุยกับมันบอกว่าแม่ยังสุดยอดเลยก็บอกแล้วบ้านหลังนี้จะไม่ให้มันพาผู้หญิงเข้าไปนอน มันยิ่งแต่สวยไอ้เหี้ยนี่ยิ่งแต่ทำนิสัยถ้ามันเมาแล้วมันทำใจตัวมันเอง
อืม
วันนั้นมันพูดก็แม่มันพูดแบบว่าไม่เมาแล้ววันนั้นมันมา มันไปหมุนนอนได้ยิง
อืม
ไอ้นี่ไอ้แม่เลยว่ามันก็จะมานอนก็นอนไปมานอนแต่มึงต่างหากมันที่ข้านปูบ่อนมันบอกบ้านหลังนี้ไม่มีใครเป็นเจ้าของนอกนอนตรงไหนก็ได้มันว่างี้
อืม
มันอ่ะมึงว่ามึงก็ลงไปกระทืบสักทีเถอะไปลูกไปขาดเจอถามมึงเอามึงจะเอายังไงไอ้อายว่างี้
โอ้ใช่ เอาแน่แหละทีนี้ถ้าลงไว้เห็นมันเห็นไม่ปล่อยแล้วเอาแน่นอน
เออกูบอกแม่กูไม่ใช่ขี้ขลาดแล้วมาทำงานผ่อนมึงอยู่บ้านหาตัวเมียมานอนว่างี้ นั่นแหละแม่จะไปกินยางมันที่ทางเฟิร์นมันรัดนี่
อืมอืม อืมอืมอืม
เอองั้นแล้วมึงโทรไป
อืม
โอ้เสียงแผ่วเหลือเกินนะน่ากลัวว่ะ
สู่กรุงเทพมหานครแล้ว รู้สึกดีนะครับที่เราได้พักที่นี่แล้วขอบคุณ
กลัวเหลือเกิน
ทางบ้านพักมากที่ทำให้เรามานั่งมาพักผ่อนกันได้ทานดื่มเหล้ากันอย่าง
สีดีเจแม่งโคตรแป๊ดเลยสีเสื้อ
สบาย
จี๊ดเลยอ่ะจี๊ด
เฮ้ยบอกด้วยดิเราเฮ้ยบอกด้วยเราเจอรถต้องสงสัยนะจอดอยู่นู่นนะ
รอรอ ผมไม่ทราบเจอรถต้องสงสัย
ครับสคน 329
เป็นฟีโน่ครับเป็นฟีโน่ที่จอดอยู่นู้นคันหนึ่งของใครฟีโน่แล้วก็
แต่เมื่อคืนนี้แล้วไง
เนี่ยโซนิกนะครับที่จอดทิ้งไว้อะโซนิกใครอะครับพี่
เหมือนจะเป็นรถขโมยมาไง
เฮ้ยจะไม่ซื้อมาเผื่อเลยตูดหมึก
รถเช่าดูลุงครับลุงก็จะขับรถไปส่งเรา ถึงกรุงเทพ การแต่งตัวก็เหมือนเดิมครับนันยาง
ตายเร็วนันยัง
โชคเอ็มร้อยเสื้อปลา
เลยเมื่อวานยังรั่วไม่หายเลยจัด
ไอ้เหี้ยบักคืนแม่ง
เฮ้ยมากินทีเลย
อะไรหล่นวะ
เทมากินทีนึง
หิวหิวหิว
คืนนี้อะไรหล่นวะ
พี่บอกให้เก็บมาม่าอ่ะไม่ยอมเก็บมาม่า
เก็บแล้วนี่ไงอยู่ในกระเป๋า
เลยเมื่อวานยังรั่วไม่หายเลยจัด
ไอ้เหี้ยบักคืนแม่ง
เฮ้ยมากินทีเลย
อะไรหล่นวะ
เทมากินทีนึง
หิวหิวหิว
คืนนี้อะไรหล่นวะ
พี่บอกให้เก็บมาม่าอ่ะไม่ยอมเก็บมาม่า
เก็บแล้วนี่ไงอยู่ในกระเป๋า
<laughs>
บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ หนุ่มพเนจรท่องไปกลางฝัน ฝันของเจ้าดูเลิศล้ำลาวัน ฝันเจ้าฝันว่าโลกพิสุทธิ์มาเหลืองมาลัง โอ้ยามนี้ระวีแดงแสงโรยรา สกุณาเจ้าบินตัดฟ้าสู่รัง บินไปเถิดเจ้านกน้อยผู้น่าชัง ตราบชีพยังชีวิตเจ้าก็ต้องบิน บิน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 ไป บินไปบินไปเหมือนใจนี้ เสียงดนตรีบรรเลงเหมือนใจดี แม้จะเจ็บปวดช้ำน้ำตาริน ปีกยังบินตายังจ้องมองทาง บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์
เราได้มาถึงสงครามเก้าทัพแล้วนะครับ เห็นด้านนู้น
เออมันดีใจ
เหมือนรู้สึกว่า จะดีใจมากเลยนะเนี่ย เหมือนหิวเหมือนหิว
แบ่งสองตัวดิ
ถ่ายรอบๆนะครับถ่ายรอบๆนะครับ
ให้มันด้วย ฉันที่จะให้มันกับข้าวก็ตกเลย แบ่งสองอันดิ แย่งหมาแดกเลี้ยงให้แดกมาคืนแดก มาเป็นฝูงนี้
ทำไมไม่มีคนอยู่เลยวะพี่เก่ง
มีคนดูแลเฉย
เดี๋ยว สวยมากเลยมองเห็นภูเขาไปหมดเลยเนี่ย ทำไมเสียงเพื่อนเสียงดังจัง ทำไมเสียงเพื่อนเสียงดัง
แม่ใคร
ทำไมเสียงเพื่อนเสียงดัง กินข้าวเหรอ
ร้อนแล้วอ่ะ
นั่งข้างนั่งข้างเลยอามาอามา
ตีกลองยัง
ฮัลโหล
ตีกลองยัง
หน้าเต่า นึกจะถึงกี่โมง
ข้าซื้อบุกแล้ว
หนังอะไร
เฮ้ยดูโทรศัพท์มาให้หน่อยดิ ถ่ายโทรศัพท์
อะไรนะ อะไรนะ
ตายแล้ว
บ้าหรือเปล่า
ฮัลโหล
จะบ้าอะไรตัวเธอ ถ่ายให้หน่อย
thitipan เหรอคะ
เกิดเลย ไม่ใช่แว่นกูด้วย
มาถ่ายรูปหมู่แล้ว
เร็วเร็ว
ถ่ายรูปหมู
นั่งเลยนั่งกับพื้นพวกเนี้ย เร็ว
ให้พี่เอถ่ายรอยัง
เฮไม่ถ่าย
ดวงกับแม่
มาดิ ให้พี่เทมาถือกล้องถ่ายให้ดีกว่า ถ้าเกิดจะนั่ง
เออ
ถึง วันที่ต้องเดินทางต้องการจะไปพักผ่อนใจ ได้หยุดสักที แล้วจะไปกันเป็นครอบครัวหรือว่าตัวคนเดียว ท่องเที่ยวกันไป ขอให้เที่ยวสบายใจจะไปที่ไหนก็ตามที ให้มีความสุข ทิ้งความทุกข์กับปัญหาที่มี หลบหลีกหนีมาสักที ปล่อยใจไปกับสายลมพาพัดไป ให้ใจพเนจรได้ล่องลอยพัดถิ่น หวังเพียงบินได้ดังนกบนฟ้า จะลืมเวลาลืมทุกสิ่ง ปล่อยชีวิตให้เป็นไป ไร้กฎเกณฑ์ให้เส้นทางนำใจไปสู่จุดหมายที่ต้องการเพื่อพักกายพักใจกับชีวิตที่เหนื่อยและล้ามาเพื่อหาธรรมชาติที่งดงาม จะไปนุ่งลมห่มฟ้าหรือเดินหน้าขึ้นเขาเพื่อเข้าป่า เพื่อหาความสงบ หรือจะไปตกปลาล่องแพเที่ยวน้ำตกทะเล เฮฮากันไป ลืมทุกสิ่งที่ผ่านมาจะทำดีและไม่ดียังไง ให้ฝังดินไป ขอมีแต่วันนี้เพียงเท่านี้ก็พอที่ต้องการได้เห็นได้เจอ ปล่อยใจไปกับสายลมพาพัดไป ให้ใจพเนจรได้ล่องลอยพัดถิ่น หวังเพียงบินได้ดังนกบนฟ้า จนลืมเวลาลืมทุกสิ่ง ปล่อยชีวิตให้เป็นไป ไร้กฎเกณฑ์ให้เส้นทางนำใจไปสู่จุดหมายที่ต้องการเพื่อพักกายพักใจกับชีวิตที่เหนื่อยและล้ามาเพื่อหาธรรมชาติที่งดงาม จะไปนุ่งลมห่มฟ้าหรือเดินหน้าขึ้นเขาเพื่อเข้าป่า เพื่อหาความสงบ หรือจะไปตกปลาล่องแพเที่ยวน้ำตกทะเล เฮฮากันไป ลืมทุกสิ่งที่ผ่านมาจะทั้งดีและไม่ดียังไง ให้ฝังดินไป ขอมีแต่วันนี้เพียงเท่านี้ก็พอที่ต้องการได้เห็นได้เจอ ปล่อยใจไปกับสายลมพาพัดไป ให้ใจพเนจรได้ล่องลอยพัดถิ่น หวังเพียงบินได้ดังนกบนฟ้าจนลืมเวลาลืมทุกสิ่ง ปล่อยชีวิตให้เป็นไป ไร้กฎเกณฑ์ให้เส้นทางนำใจไปสู่จุดหมายที่ต้องการเพื่อพักกายพักใจกับชีวิตที่เหนื่อยและล้ามาเพื่อหาธรรมชาติที่งดงาม
ฝากใครอ่ะ
แม่ยืนบังหมดเลยว่ะ
อัน มันเท่าไหร่เกี่ยงวันนี้
เอ๊ะต้องมาถ่ายเฉียงเฉียง
ไม่ใช่ถ่ายวิดีโอ
เฮ้ยอ่านจบดิ ไม่จะลงอะครับ
เฮ้ยไอ้สามคันนั้นน่ะขยับออกหน่อยดิมันใกล้ติดไปว่ะ มีอะไรครับโอ้ยเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นครับ มีอะไรครับ อ๋อน้ำขุ่นครับ
เขาดักปลา